ค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มใน Facebook กันนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า km-social นะคะกดกลับไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ km-social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ ได้บริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกใช้บริการไปได้เลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ และมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆตรงนี้กันเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดไม่มีอีเมลนะคะ สามารถ make ขึ้นมาได้นะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ กดตรงนี้เลยนะคะ มีชื่อเข้าใช้งานก็กดกันไปเลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ ไปที่หมวดที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ มีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้ก็มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะคะ บริการนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ขอเลือกเป็นอันบนสุดนะคะ เข้าไปที่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของเดิมของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่ไป 100 นะคะ ในราคา 12 บาทกดส่งเลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะคะ ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code กับโบนัส 5% นะคะ แล้วก็คริปโตนะคะ สั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านตรงนี้ขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อด้านนี้กันเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยนะคะ ติดต่อแอดมินกันตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะนำรูปมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ยอดสมาชิกเข้ากลุ่มขึ้นกันหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 10 นะคะ ตอนนี้นะคะยอดสมาชิกก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ